อาบน้ำหรือยังวันนี้
อาบน้ำใหญ่เลยวันนี้วิ่งงานมามีงานแรกก่อนหน้านี้ตอนเช้าก็คืออาบใหญ่เลยค่ะพอรู้ว่าวันนี้งานใหญ่งานหนัก
พออาบใหญ่แบบนี้กลัวคนจะไม่สนิทกับเราอีกหรือเปล่า
ไม่นะคะเจอเพื่อนทักเต็มเลยค่ะเพื่อนรับจอตั้งจอแนวนอนแกวันนี้เป็นดาราแล้ว
โอเคพูดถึงงานวันนี้วันนี้มาดู
วันนี้มาดูโชว์ของอาซาวาค่ะ Autumn Winter ก็คือตื่นเต้นรอคอยแล้ววันนี้ชุดที่ใส่มาก็คือของอาซาวานะคะ Autumn Winter ค่ะ
คาดว่าจะเป็นกระแสไหมเนี่ยชุดนี้
แน่นอนค่ะหนูว่าน่าจะเป็นนะคะ
เพราะว่าเราจะตีลังกากลางรันเวย์
ถูกต้อง
อ่า
แต่เราไปร่วมโชว์เราไม่ได้เดินใช่ ค่ะฝากลุคนี้ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มางานอีกไหม
ฝาก
วันนี้เหรอคะเกือบแล้วค่ะรถติดมากแต่ว่าที่บ้านเป็นห่วงค่ะไม่อยากให้นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะว่าวิวเกินไป ค่ะ
เราเป็นไงเป็นกระแสไวรัลมาก
คือไอเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกระแสเนาะคือตอนนั้นว่าเป็นช่วงฉุกละหุกค่ะมันไม่มีใครแบบว่าคิดว่าเราจะต้องนั่งหรือว่าตั้งใจถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีน้องผู้ช่วยเขาก็ซ้อนท้ายตามเขาก็ไม่เคยเห็นลุคที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์เพราะปกตินั่งแต่ในรถตู้เขาก็ถ่ายภาพเก็บไว้มันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ให้แฟนๆได้ดูกัน ใช่ก็เลยเป็นภาพที่ออกไป
เราคิดว่าก่อนว่า feedback มันถล่มทลายแบบว่า
ก็ไม่คิดค่ะคือสิ่งที่หนูเห็นหนูถ่ายฟีดไปหนูเจอ AI generate เป็นหนูหนูงงเลยค่ะ
เออ
ก็ไม่ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ติดตามค่ะแต่ว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยจำได้จากชุดชมพูนั่งวินมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคนดังแต่งตัวโค้งตามนะ
ใช่แต่ขอบอกขอแถลงนะคะไม่ใช่ชุดนอนนะคะตอนนี้ชุดแฟชั่นซาตินลูกไม้กำลังมาค่ะเจนิสไม่ได้ใส่ชุดนอนไปงานนะคะ ค่ะ
เห็นได้ยินว่าชุดชมพูนั้นนะกำลังจะประมูลด้วย
ถูกต้องค่ะวันนี้ตอน3 ทุ่มค่ะที่ไลฟ์สดนะคะของพี่เจนนี่ถ้าได้หมดถ้าสดชื่นใช่ชุดนี้จะถูกประมูลแล้วก็ให้กับมูลนิธิคนชราที่ถูกทอดทิ้งค่ะ
ทำไม ทำไม
เรา
เออ
ซึ่งบอกเลยว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลยก็คือจะให้กับมูลนิธิค่ะเดี๋ยวจะเอาสลิปมาแนบมาโชว์ให้ดูเลยค่ะก็ใครสนใจร่วมทำบุญนะคะใช้ช่องทางนี้ประกาศเลยค่ะร่วมบุญกันนะคะเพราะว่าอีก10 ปีข้างหน้าจะเกิด Sandwich Generation เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่แบบเป็นยุคที่ถ้าเรามีลูกเราต้องเลี้ยงลูกด้วยมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าพ่อแม่ชรามีโรคอีกเพราะฉะนั้นอีก10 ปีข้างหน้าเราจะเกิดปัญหานี้ขึ้นดังนั้นก็คือเราต้องหันมาสนใจในส่วนนี้ด้วยก็เลยอยากจะเอาสิ่งนี้ค่ะเจนคิดว่าชุดสีชมพูเจนคงไม่มีโอกาสได้ใส่และในชีวิตเนี้ยก็คืออยากจะร่วมทำบุญใช่ก็เชิญชวนนะคะทุกคน
อืม อะไรที่มันทำให้จุดประกายเอาชุดนี้มาประมูล
ก็จริงๆไม่ได้คิดอะไรนะคะ แค่คิดว่าเราไม่ได้ใส่แล้วแล้วเราจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างเพื่อสังคม ก็เลยคิดว่าเอออ่ะงั้นเอามาขายแล้วไปประมูลแล้วก็เอาเงินบริจาคจำนวนเนี้ยไปช่วยเหลือสังคมดีกว่า แล้วหน่วยงานไหนล่ะที่ตอนเนี้ยไม่ได้รับการดูแลหรือ เข้าถึงอ่ะเออเจนก็เลยคิดว่าอ่ะ เราก็ทำการ research มาว่าเออคนชราจริง ๆ มีหลายหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายมูลนิธิมาก ซึ่งก็อยู่ใน category เหมือนกันค่ะ ก็เราก็จะดูจำนวนคนด้วยจำนวนคนตายรายปีด้วย แล้วก็ ผู้สูงวัยว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วขาดเครื่องมือแพทย์อะไรบ้าง ก็คือเดี๋ยวจะแบบจัดการ manage ให้ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวจะเอามา ให้ทุกๆคนดูหลักฐานว่าแบบเราไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างค่ะ แต่ว่าเชื่อใจแน่นอนว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ที่สุด
แต่ข่าวพี่วินคนนั้นเขาก็ฮอตคนตามหา แกไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนก็ตามหาพี่วิน แล้วก็แอบมีแบบคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยจะน่ารัก เช่นแบบคอมเมนต์คีย์บอร์ดแบบคุกคามทางเพศอะไรเงี้ยเรื่องการประมูลเบาะอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ เออเออเรารู้สึกยังไง
เราก็อยากจะฝากถึงคือตัวเราอะสำหรับหนูนะ หนูไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก เพราะว่าตัวเราอะอยู่ในที่ safe zone อยู่แล้ว เราเอาตัวเองในอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ว่าเผื่อเยาวชนคนอื่นที่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะมาเห็นโพสต์สิ่งนี้เขาอาจจะแบบ คิดตามแล้วชี้แบบเหมือนเป็นชี้นำชี้แนะ ให้เขาแบบเกิดความคิดที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำอยากให้ก่อนพิมพ์นึกถึงนะคะว่า ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นแบบคนในครอบครัว เป็นแม่เป็นลูก เป็นน้องสาวแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย จะพิมพ์สิ่งนี้ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว แต่นึกถึงเยาวชนคนที่แบบเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วย ค่ะ
เราจะมีซ้อนท้ายอีกไหมหรือไม่แล้ว
จะมีซ้อนท้ายอีกไหมอันนี้ก็คือแล้วแต่สถานการณ์จริงๆนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าคงไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็อยากฝากผลงาน วันนี้ตั้งใจจะมาฝากผลงานเลยค่ะ เรื่อง Zomvivor กำลังจะ on air ทาง Netflix Original ไม่ใช่ 5 4 3 2 กำลังจะ on air ใน Netflix นะคะ ก็คือวันที่ 31 ตุลาคมนี้เวลา 3 ทุ่มอยากให้ทุกคนตั้งตารอเลยฮาโลวีนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไปกลัวผีที่ไหนหนีซอมบี้กับเจนนิสนี่แหละ ใช่
เราเล่นเป็นยังไงในเรื่องเราเล่น
ในเรื่องรับบทเป็นนิ้งเป็นนักวิจัยสาวใส่เสื้อช็อป ทำงานอยู่ในแลบ ใช่ก็คือค่อนข้างเนิร์ดซึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่งอีก character หนึ่งของเจนที่เป็นตัวตนเจนจริง ๆ แต่ว่ายังไม่มีใครได้เห็นในสิ่งนี้ ก็อยากให้ติดตามว่ามุมเจนนิสที่เป็นคน nerd nerd เป็นแบบไหน ซึ่งถ่ายทอดอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมด เป็นแบบ bad nerd อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความแปลกใหม่ของเราไหมกับบท
เป็นความเรียกว่าได้เป็นความแปลกใหม่ตื่นเต้นท้าทายที่ได้รับ character นี้ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขา นักเขียนเขียนบทมาจากตัวตนและนิสัยของตัวแสดงของแต่ละคน อันนี้ร่วมงานกับทางบ้านดูมันดิ ซึ่งทางบ้านดูมันดิทุ่มทุนการสร้างกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าเขาเอาเด็กในค่ายทั้งหมดเลยค่ะ มาลงในซีรีส์เรื่องนี้ อาจจะไม่ใช่ generation ล่าสุด แต่ว่าแบบก็คือทั้งหมดที่มีในตอนนั้นนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วช่วงโควิดด้วย เราถ่ายทำมาถึง 2 ปี ใช่ กว่าจะได้on air หูผ่านหลายอย่างมาก แล้วกว่าจะรวมคิวนักแสดงแต่ละคนได้ทุกคนตัวท็อปกันหมด ก็ค่อนข้างยาก ก็เลยคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้กัน อยากให้แบบคนไทย พลังไทยแบบสนับสนุนกันค่ะ
กลัวคนจะไม่ชินกับ character แล้วก็สิ่งที่เขาเห็นกับเรามาโดยตลอดหรือเปล่า
คือจริงๆก็รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันก็ต้องแยกเนาะว่า เราไม่ควรเผยตัวตนมาก เพราะว่าคนมันจะไม่อินกับตัวแสดงหรือว่าการเป็นตัวละครนั้นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวเจนมองว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราดูถูกคนดูไม่ได้แล้ว คนดูแยกออกแล้วว่าตัวตนชีวิตจริงเขาเป็นแบบนี้ การแสดงเขาเป็นแบบนี้ มันอาจจะมีผลบ้าง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ สื่อโซเชียลมันพัฒนาไปไกลมาก เพราะฉะนั้นก็คือเจนเชื่อว่าคนดูอะแยกแยะได้ อะไรคือตัวตน อะไรคือ character ก็ฝากผลงานด้วยค่ะ
พูดถึงรางวัลหน่อยเพิ่งได้กันมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นรางวัลอะไรครับ
ค่ะ ก็เป็น viral hit นะคะ ของทาง Viral Hit ให้มาเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านสื่อโซเชียล ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมาก ก็รางวัลนี้ทำให้เจนได้อาบน้ำใหญ่ ค่ะ แล้วก็มีงานในวันนี้ต่อมานะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกที่จะเชื่อ ถึงแม้จะไม่น่าเชื่อ อะไรประมาณนี้เจนก็ถึงแม้ว่าเจนจะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยในคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากฝากบอกถึงเยาวชนที่ติดตามให้ดูเป็นความบันเทิง แล้วก็ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำตามนะลูก อยากให้คิดแค่ว่า ทำสิ่งนี้แล้วไม่เบียดเบียนใครเป็นตัวของตัวเองเป็นคนดีก็พอ แค่นั้นแหละค่ะ
อ่ะฝากอีกสักรอบหนึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องไหน
ค่ะขอฝากอีกสักรอบนะคะ ซีรีส์ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ Zomvivor on air ทาง Netflix ค่ะ 31 ตุลาคมนี้นะคะ และวันที่ 30 นี้จะมีงานกาล่าที่พารากอนฮอลล์ด้วย ก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายนะคะ มาติดตามกันด้วยนะคะ
โอเคขอบ
ฝากด้วยนะไอ้เพื่อนรัก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ